สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ skin ใหม่ทัตสึมากินะครับผมก็คือคิกซี่ของเรานั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงครับ ก็วันนี้นะครับผมได้จัดคูปองมา เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คูปองเพื่อที่จะมาตามหา skin ทัตสึมากินะครับผมก็ดูนี่เลยนะก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไม่ยืดเยื้อไม่พูดว่าความมากมายไปไปเสียตังค์กันดีกว่าน้องๆมาครับผมเราก็จัดไปเลยนะครับเชียร์ครั้งแรกหนึ่งครั้งลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราจัดไปก่อนครับผมครั้งลดเผื่อได้เลย ตื่ดึง อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นึกว่าได้มันมีโอกาสที่จะได้เลยไหมครับในการกดแบบเฮ้ยกดทีเผลอเนี่ยทีเผลอกดแบบทีเผลอ เป็นยังไง วัยรุ่นแน่ ทีเผลอไปกดข้ามไปเลยครับผมอย่างรวดเร็วอืม ฮุกขวาไปทีจังหวะนี้ยังไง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  ยังไง ไม่เคยดวงดีเลยนะครับผมการสุ่มกาชาของผมแต่ละครั้งแต่ละเกมนะครับผม ไปต่อครับผมชวนมันคุยนิดนึงเมื่อกี้ยังไงวัยรุ่นนั่นแน่เฮ้ย เฮ้ยได้เหรียญอะ เหรียญทำอะไรได้ครับ ไปต่อครับผมเมื่อกี้เหรียญไม่มีอะไรนะครับผมไปลองกดรับดูแล้วทีเผลอมันชวนมันคุยสักนี้เออได้เหรียญมีสองสามเหรียญเลยทำอะไรได้วะเหรียญน่ะไม่รู้ครับไม่สนครับมันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไปดี โอ้สติกเกอร์สติกเกอร์อีกแล้วกูใช้ได้สองปีอะสติกเกอร์อะ ไม่เอาสติกเกอร์ไม่เอา เฮ้ย โอ้ พันกว่าพันกว่าแล้วนะ อัพ ไม่ได้ ชวนคุยก่อนเป็นไงครับน้องๆน้องๆโดนไปเท่าไหร่ครับผมสำหรับพี่นะโดนไป พันสองพันแล้วนะน่าจะสองพันเกือบเกือบสองพันพันแปดนะครับผมชวนคุยชวนคุยชวนคุยเขาเรียกว่าชวนคุยเมื่อกี้ชวนคุยครับผมเมื่อกี้ชวนคุยยังไง ไม่ได้ผลว่าชวนคุยไม่ได้ผลว่าคุกคุกซ้ายไปทียังไงครับ ไม่ได้ผลว่าเฮ้ยมึงดื้อเหรอ น้องให้พี่เธออย่ากวนตีนกันเลย โหเจ็บไปไหม เจ็บไปไหม โอ้โห
Nope.
กดไปไวๆกันหน่อย
Nope. Nope. Nope.
ก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับผมยังไม่ได้เลยครับผมโอ้โห วัยรุ่น สามพันสี่ร้อย แล้วนะครับเฮ้ย ไปต่อเลยครับน้องๆ ไปต่อเลยครับน้องๆเราแบบสุ่มแบบรวดเร็วนะครับผมไม่ยืดเยื้อครับผมไป ไปอีกมาสิเอามามาเอามึงสู้กูก็สู้เอามาดิมากูสู้ตายเหมือนกันนะเอาดิเอากูสู้เหมือนกันมา อ่าได้ได้ไม่ยอมใช่ไหมอ่ากูก็ไม่ยอมเหมือนกันครับมาดิเฮ้ยก็มาดิก็มาดิจะการันตีแล้วเนี่ยจะการันตีแล้วจะการันตีแล้วก็มาก็มาครับอูดอูด จะการันตีแล้วนะมาไหม มาไหม Nope. เฮ้ย ได้แล้วโอ้โห โคตรดีใจเลยครับได้รับ skin นะครับ Terrible Tornado Limited นะครับผมโอ้โห อืมห้าพัน อืมห้าพันดีใจเลย ดีใจเว้ยยูฮู เราได้อะไรแบบนี้เราก็ควรจะภาคภูมิใจนะครับผม เราก็ได้ skin ทัตสึมากิมาครอบครองเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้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  โคตรสวยผมบอกเลยนะครับ skin นี้คือแบบ ใจเต้นแรง อย่างนี้เลยครับผมผมบอกเลยนะครับนี่อ่ะให้อ่ะยินดีด้วยคุณได้ skin ใหม่นะโคตรจังไปครับผมเดี๋ยวเราเอาคิกซี่ skin Terrible Tornado ไปเล่นใน rank นะครับผมผมจะไปเล่นกัน rank หน้าโลกนะครับผมนี่เลยดูนี่ ดาวตัวผมนะตอนนี้นะเก้าสิบหกดาวนะครับผมผมก็จะเอาไปเล่นกับ rank หน้าโลกเลยนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชื่อกันก่อนดีกว่านะครับผมเราก็ใช้ชื่อปั่นๆไปเลยละกันนะครับ รู้จักกันไหม <laughs> รู้จักกันไหมไป ดูได้แล้วอ้าวชื่อนี้ถูกใช้แล้ว รู้จักกันไหมครับ <laughs> รู้จักกันไหมครับละกันนะครับน้องๆไม่ได้อีกเหรอ จุดป่ะ เออรู้จักกันไหมครับ <laughs> คิดได้ไง <laughs> รู้จักกันไหมครับแน่ ไป ไปหาห้องกันต่อนะครับ ไป ไม่ได้ ไป ไม่ได้อันดับคุณต่ำไปไม่ได้ คนใจเย็นโอ้โหไม่ได้ ไปครับเราต้องหาห้องกันต่อนะครับ ขอเล่นด้วยครับขอเล่นด้วยครับโอ้โหไม่ได้ อุ้ยอันนี้รู้จักนอนไหมเหมือนกัน ชื่อเดียวผมเลยเมื่อกี้ ไหนล่ะครับขอสักห้องหนึ่งได้ไหมครับพี่ชาย ระบบรีแรงมาตอนนี้รู้สึกว่าเล่นแชทโลกยากมากเลย โอ้โห ไปครับ โอ้โห ไม่ได้หรอ ขอเล่นด้วยครับ ส่งคำเชิญ ทั่วไป แรง Conqueror ขอเป็นงานมาเก็บดาวกัน เดี๋ยวเราสร้างเองเดี๋ยวเราลองสร้างเองดูแล้วกันนะครับผม มีใครเข้ามาไหม มีใครเข้ามาไหม เหงาเลย ขอเล่นด้วยครับ ไปสักห้องหนึ่งเถอะครับ ไป โอ้ยไม่มีเลย เนี่ยแหละ โอ้โห มีสาวด้วย
One hour later.
สงสัยผมต้องเปลี่ยนในการกดแรงนะครับ เพราะว่าผมนั่งหาประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วผมยังไม่เจอห้องเลยครับ ถ้าผมจะเอาไปเล่นในแรงนะครับผม ก็จัดสตรีนี้ซะเลยโดนผมซะ เราต้องชนะครับพี่ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ สวัสดีครับพี่ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ที่คุยกับผมตอนแรกครับ
ไอ้ฟงมึงตอบเขาดิ
อ๋อชื่อฟงเหรอครับพี่ พี่อย่าด่ากัน
พี่ชื่อชวนป่วยผมชื่อชวนป่วยครับ
โอเคครับพี่ ผมชื่อเก้งครับพี่
ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเรียกถ้าเรียก
ช่วยผมฟาร์มได้ไหมครับพี่
ถ้าเรียกตอบอีกเรียกว่า
ไอ้ฟงไปช่วยเขาฟาร์มดิไม่ช่วยเขาฟาร์มดิ
ครับ ใจเย็นดิ
skin โคตรสวย
เอาวันน่ะ
skin ผมสวยไหมครับพี่ พี่ฟง
เอ้ยอย่าเรียกโป้ง
อ๋อโทษครับ
จะไม่ได้
ชื่ออะไรครับ
เรียกว่าเฟี้ยวเดือ
โอเคครับพี่เฟี้ยว skin ผมเฟี้ยวไหมครับพี่เฟี้ยว ผมกดไปหกร้อยได้เลยครับพี่ พี่พี่เฟี้ยวเล่นมอตอสใช่ไหมครับผม
เยสเซอร์
โห skin ผมโคตรเท่เลยครับพี่เฟี้ยว
เดี๋ยวทีมตรงข้ามผมบอกเลยเดี๋ยวเลี้ยวแน่นอนบอกเลย
ขอบคุณครับ นี่มาหาผมครับพี่ชาย ข้ามมาเลยครับพี่ชาย
อะไร
นะนาคอสเหรอนาคอสสวย
สวยครับพี่ชาย โหพี่เฟี้ยวเดินติดบ่อนะครับพี่ เดินติดหลุม dark นะครับ
เฮียพูดว่าคนเมาอ่ะมึงเอาไงมึงเอาไงวะ
เอ้ยมาบนดิไอ้ฟง
ไปสวนดิไปบนดิต้องได้ต้องได้
เอาดิเข้าดิ
ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่นะครับ
ต้องได้ตัว
ผมไม่อยู่นะครับพี่
นี่อยู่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 นี่
บอกเลยต้องได้ต้องได้ต้องได้ตัวต้องได้ตัว
โห พี่เฟี้ยวโหดมากเลยครับ
ถอยไปรับให้รับให้อยู่ถอยโอ้โหเฮียเอ้ย
เอามาหน่อยครับพี่ชาย
ถอย
หัว
พี่เฟี้ยวครับ รับหน่อยครับพี่เฟี้ยว
แล้ว
พี่เฟี้ยวครับ เอาหน่อยครับ เอาหน่อยพี่เฟี้ยวเอ้าพี่เฟี้ยวไปไหนครับ
ไม่คุ้มอ่ะ
โอ้พี่เฟี้ยว
คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้วจะไปล่อได้ไงอ่ะ
มันสู้
รอดิรอดิ
ล่อล่อได้ครับพี่เฟี้ยวเมื่อกี้มันจะตายหมดแล้วครับพี่พี่เฟี้ยวเมื่อกี้พี่เฟี้ยว
รอดิ รอได้รอได้
skill ใส่นกอะครับ ผมเห็นนะ
ใช่ <laughs> ใช่เลย
เฮ้ยเช็คพุ่มดิฟงเช็คพุ่มดิ
พี่ชื่อฟงหรือเฟี้ยวครับกันแน่เนี่ยผมงงแล้วเนี่ย
ชอบเลยเนี่ยเจออย่างนี้แหละสายปั่นนะเนี่ย
ผมไม่ได้ปั่นครับผมผมเป็นอย่างนี้ครับผม
ไอ้ฟงมึงคุมดิคุม
พี่ฟงครับผมกำลังไปครับพี่
เฮ้ยได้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 สวยแล้วแม่งยาวยาวยาวตุ้ย
สวยดิ
ผมได้ผมได้ได้ครับพี่พี่เอามันเลยไหมครับพี่เอามันเลยไหมครับพี่ผมพายุใส่มันแล้วครับผม
นี่เลยเดี๋ยวผมมาสอนให้ทำเลย
เอาดิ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 
รู้รู้ นี่รู้จักรู้จักเลี้ยวอ่ะ นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอ้โหรัดโอ้โหรัดผมทำไมครับ
แม่รู้จักเลี้ยวอ่ะนี่ไง
เฮ้ย
รู้เลี้ยวว่าเลี้ยวป่อหอ
โอ้
นี่ป่อหอแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้อง วิ่งไปแล้ว
โอ้โหได้ครับผมผมผมพัฒนาโค้ดได้ครับ
แม่กลัวป่อหอไอ้สัตว์แม่กลัวป่อหอแล้ว
ปอหอคืออะไรเหรอครับพี่
ป่อหอแล้วป่อหอแล้ว กลัวป่อหอแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งดิ แมาดิ
ปอหอคืออะไรเหรอครับ
แล้ว ป่อหอบอกเลยแม่
ลงมาช่วยแล้ว
วิ่งป่อหอบอกเลยไงล่ะเลี้ยวป่อหอไปเลยเนี่ยจัดยิ่งมาทำเกี๊ยวอีก
พี่หิวเกี๊ยวใช่ไหมครับผมเอามังกรไหมครับพี่
นี่ ไม่หิวเกี๊ยวเราแต่เลี้ยวแน่นอนบอกเลยเนี่ยเจออย่างเงี้ยเลี้ยวแน่นอน
โอ้พี่โคตรโหดเลยครับพี่
เลี้ยวปะล่ะ เลี้ยวไปเลย
ผมขอเพิ่มเพื่อนพี่ไว้ได้ไหมครับไว้เล่นด้วยกันต่อครับผมชอบพี่ครับ
แม่ง ตายละ ประเสริฐเขาชอบกูอ่ะ
ผมชื่อเก้งครับ
ผม
ไอ้
พี่
ว่าคาเฟนี่อ่ะ
เหี้ย
ผมชื่อเก้งครับพี่พี่คาเฟ่
ผมชื่อก้าง
พี่คาเฟ่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจริงชื่อก้างครับ
เฮ้ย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 โดนซูมเลยโดนซูม
ไปอยู่ไปอยู่ แป๊บนึงเอาดิได้ได้เจอ
เอามันครับพี่เสิร์ช
เอาดิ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 
พี่เสิร์ชเอามันครับพี่พี่เสิร์ชเอามันเลยครับพี่
เอาดิ เอาดิเอาดิ
มาดิแม่ทุบป้อมเลยไงไปถึงก็ล่ะ
ดิเอาดิ
ผมพายุหินครับผมพายุหินยกมันแล้วครับพี่
เลย วิ่งแล้วโอ้วิ่งแล้ว
เมื่อกี้ผมวายุหินยกมันลอยเห็นไหมครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้วไอ้สัส
พี่ครับช่วยผมด้วยครับพี่ พี่เตียวชาน อุ้ยเอลสุดตายครับพี่ skin โคตรสวยเลยนะครับพี่ว่าไหมครับ ผมอยากอวดนะครับเพราะว่าผมเสียไปแค่หกร้อยเองครับผมเสียไปหกร้อยเองครับพี่ชาย
ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่เหรอ คนหนึ่งเขาเสียไปสี่พันเนี่ยเหรอวะ
ผมเหลือหกร้อยครับพี่ผมขออวดหน่อยได้ไหมครับ ผมยกให้แล้วครับพี่โดยวายุหินผมครับ
เฮ้ยถอย
สวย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 ยกดิยกดิยกดิ
ยกไม่ได้แล้วครับพี่พี่มันเอาเลยครับพี่ฟงเอามาเลยครับพี่ฟงเอามาเลยครับพี่เอาพี่ฟง
เยี่ยกูยิง
ไม่ได้วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทัน
มาแล้วครับพี่เสิร์ช
เยสเท่จำได้ด้วยแล้วเอาอะเอาอะเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมยกให้แล้วครับพี่วายุหินผมอันติครับผมทอร์นาโดครับทอร์นาโดครับพี่ทอร์นาโดครับทอร์นาโด
โดนซูมโดนซูมโดนซูมช่วยด้วยโดนซูมโดนซูม
รับหลังให้อยู่รับหลังให้อยู่รับหลังรับหลังให้อยู่
ตายครับพี่วิกเตอร์ตายครับ
ช่วยด้วยโดนซูม
รับหลังให้อยู่
พี่
ช่วยด้วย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 โดนซูมช่วยด้วย
ผมยกให้ครับพี่ผมวายุหินครับตายครับพี่
ยกดิยกดิยกดิ
ยกไปแล้วครับโคตรแรงเลยครับพี่
ยกดิ
เจ๊โคตรป่าประสาทเลยสัตว์
โคตรแรงเลยครับพี่ดูดิครับพี่ดูดิครับโคตรแรงเลยครับพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
พี่เสิร์ชเอามันพี่เสิร์ช
เอาดิเอาดิ
หลัง
เอาดิ
พี่เสิร์ช
หลังหลัง
เอาดิ
เอา
หลังเสิร์ฟ
เอาเอา
หลังหลัง
เอาดิ
พี่ฟงไม่ช่วยผมมาพี่
จำเอาอยู่นี่ไง
พี่ฟงโคตรตึงเลยพี่รู้ป่ะพี่เล่นโคตรโหดเลยอ่ะพี่ฟงเอามา
หวยฟง
เนี่ยกูไม่ติงนางอะไร
เลยครับพี่ เอามาเลยครับพี่ มีเกี๊ยวหนึ่งครับพี่เอามาครับเกี๊ยวหนามหนึ่งครับพี่จัดไป
มันเลี้ยวป่อห่อ
ปอห่อปอห่อ
เหี้ยสวยแล้วยังไม่ติดติดติด
โอ้โหพี่ฟง
ติด
โดนกู
พี่ฟงก็ตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย
เอามังกรหน่อยเดี๋ยวผมกันให้
ได้ครับพี่ชาย ได้ครับพี่ชายผมผมตีให้แล้วครับพี่
มังกรหน่อยผมกันให้
ครับพี่ตีอยู่ครับพี่ ผมสาดวายุไปสามทีแล้วนะครับพี่ดูดิ พี่ครับผมมาครับพี่ข้างบนอ่ะพี่เอาได้ครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ตายครับพี่
ผมนอนแล้ว
โอ้ชิ้นเดียวตายเลยครับโคตรแรงเลยครับผมยกให้ครับผม
นอนแล้วผม
ปอห่อครับผมปอห่อตายสองครับพี่
นอนแล้วผมนอนแล้ว
ผมปอห่อครับ พี่เสิร์ชเอาครับพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชผมมาช่วยแล้วครับพี่เสิร์ชผมมาช่วยผมยกให้แล้วครับพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชผมมาแล้วครับพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้มันหายไปไหนวะ
เหี้ยเลือดกูหมดแล้ว
พี่เอาสูตรมันใส่พี่นะครับ
ไอ้สัตว์มันอยู่นี่
ผมยกให้ครับพี่พี่เสิร์ช
เฮ้ย สวยว่ะ
โอ้ไอ้สัตว์ช้าไป
พี่ฟงไม่มาเปิด map ให้เพื่อนนะพี่ฟง
ไอ้เหี้ยฟงไอ้เหี้ยฟง
เปิดหน้ามึงอ่ะ
พี่ฟง
เหี้ยตายแล้วเหี้ย
โหผมแรงมากเลยครับพี่ ดูครับดูครับพี่ดูครับ
อืม
ผมเก่งไหมครับพี่ชายผมเก่งไหมครับพี่
คุยไม่เอาเรื่องว่ะ
ผมเก่งไหม skin มันแรงครับพี่มันบวก damage นะครับ
ไม่เอาเรื่อง
พี่ว่ามันแรงกว่าปกติหรือเปล่าครับผม skin เนี้ยครับพี่
แรง
พี่เข้าไปปอห่ออะไรตรงนั้นน่ะ
ปอหอปอหอ
ปอ
พี่ผมจะตายแล้วครับพี่ผมโดนปอห่อครับพี่
อ๋อ เลี้ยวแน่บอกเลยจังหวะนี้
พี่ผมรอดครับพี่มันปอห่อผมไม่ได้ครับพี่ พี่
ไอ้กูลืมกูลืมมาของโลมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ที่ปอหอเลย
โคตรปอห่อเลยอะพี่คืออะไรหรอครับพี่ปอห่อเนี่ยเอาแล้วเอาเลสผมไปทำไมครับพี่อย่าปอห่อได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยฟงไปไหนอ่ะไอ้ฟงมาโซนนี่
นี่ไงปิดได้อยู่เดินไล่อยู่ได้ทุกตัวบอกเลยตอนนี้ได้ทุกตัว
พี่ผมโดนปอห่อแล้วพี่ผมโดนปอห่อแล้วพี่
มาดิ ตอนนี้ได้ทุกตัว เอาดิเอาทุกตัวดิกันหลังให้
ได้ครับพี่ชายตายแล้วครับพี่ พี่มันปอห่อใส่ผมพี่พี่มันปอห่อใส่ผมพี่ ผมพายุหินให้ครับพี่ผมยกสองครับพี่
สวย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 
พี่ผมมาแล้วครับพี่มันปอห่อเหรอครับพี่
มาดิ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 
ผมแค่กดหนึ่งก็ตายทุกคนเลยครับพี่พายุหินผมเห็นไหมครับทอร์นาโดครับพี่ดูดิตายแล้วครับพี่โหแค่ยกก็ตายแล้วครับพี่โคตรปอห่อเลยอะให้มันเกิดก่อนไหมพี่นาคจะเกิดแล้วพี่
เออให้มันเกิดก่อนให้มันเกิดก่อนเกิดก่อนไอ้ฟงอย่ารีบดิ
ให้เขาตายไปเอ้ยฟงตายครับพี่พี่ฟงตายอย่าเพิ่งตีครับพี่เอา
ไอ้ฟงรีบตายไปไหนวะ ไอ้ฟงรีบตายไปไหนวะ
ใจอ่ะใจอ่ะ
ผม add เพื่อนพี่ไว้ได้ไหมครับเดี๋ยวไปเล่นกันใหม่ครับพี่เสิร์ชกับพี่ฟงนะครับ
นี่ส่งมาได้
ผม add ที่ไปนะครับพี่พี่เสิร์ชกับพี่ฟง เจอกันครับพี่ชาย เมื่อกี้ผมพูดไม่ได้นะ ผมเปิดไมค์ในเกมอยู่นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การเล่นคิกซี่ skin ใหม่นะครับผม นี่โคตรจ้าบ ด้วยเอฟเฟกต์ดิโคตรอลังการผมบอกเลยโคตรสวยโอ้นี่ก็ชวนไม่หยุดเลยนะครับผมพี่เสิร์ชกูนี่พี่เสิร์ชคนนี้เสิร์ชคาเฟนี่เสิร์ชมอตอสชิดฟงคิกซี่เทอริเบิลทอร์นาโด ก็เบ็ดเสร็จจบแล้วคลิปนี้ผมโดนไปประมาณ ห้าพัน ปองนิดๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ